วันนี้ก็เป็นวันเกิดของตั๊กนะคะ หายไปห้าวันเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่บ้านเฉยๆนี่แหละนะคะ ไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ ลดน้ำหนักนะคะ ออกกำลังกายเหนื่อยก็ไม่ได้อยากทำอะไรเลยนะคะ ทีนี้ประจวบเหมาะนะคะ วันเกิดตั๊กนะคะ ตั๊กก็จะพาน้องออโต้ไปเลี้ยงข้าวนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะพาไปกินทะเลกุ้งเผาอะไรนี่แหละนะคะ นี้พอไปถึงร้านมันปิดนะคะ ทุกคนตั๊กก็เลยต้องพาน้องออโต้ไปโลตัสนะคะ พอดีเดินผ่านร้านชาบู MK นะคะ ก็เลยแวะนะคะ น้องออโต้เขาก็เคยบอกไว้ว่าเขาอยากกินนะคะ ไปถึงน้องออโต้ก็สั่งเลยนะคะ เขาก็บอกว่าเขาอยากเอาเนื้อหมูกับหอยแมงภู่นะคะ แล้วก็ตั๊กก็สั่งเป็นพวกผักพวกอะไรนี่แหละค่ะ ไม่ได้สั่งเยอะนะคะ กินนิดเดียวก็อิ่มนะคะ สั่งมาเรื่อยๆนะคะ กินไม่อิ่มค่อยสั่งใหม่นะคะ ถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวเสียดายนะคะ เพราะว่ามันก็ไอ้นี่อยู่นะคะ ตั๊กจะบอกว่าหลายวันที่ผ่านมาไม่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าน้องออโต้ไม่สบายอีกแล้วนะคะ เป็นไข้นะคะ ทุกคน สามวันแล้วนะคะ ยังไม่หายเลยนะคะ วันนี้ก็ดีขึ้นหน่อยก็เลยพาออกไปข้างนอกบ้างนะคะ ระหว่างกินชาบูนะคะ น้องออโต้เขาบอกว่าให้ตักซื้อพระที่เป็นรูปแกะสลักไปไว้ที่บ้านนะคะ ก็งงนะคะ ว่าทำไมเขาอยากได้พระ เขาบอกว่าเขากลัวผีนะคะ ทุกคนตักก็เลยบอกว่าแม่ให้พระมาสวดที่บ้านแล้วนะคะ แล้วก็รดน้ำมนต์บ้านให้แล้วนะคะ เด็กเขาบอกแบบนี้เขาก็คงต้องกลัวจริงๆนั่นแหละนะคะ น่าสงสารมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเกี๊ยวชีสนะคะ ตักจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนนุ่มปากมากเลยนะคะ ราคาก็แอบแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่านานๆกินทีนะคะ ไม่ได้กินบ่อยนะคะ ตัวตักก็กินไม่เป็นหรอกนะคะ ของแพงๆแบบนี้นะคะ แบบนานๆกินทีก็ได้อยู่นะคะ มันไม่อิ่มท้องเหมือนอาหารอีสานบ้านเรานะคะ พอกินชุดแรกหมดไม่อิ่มนะคะ ทุกคนน้องโต้ก็เลยสั่งหอยแมงภู่มาอีก ตาก็สั่งผักกวางอะไรนี่แหละนะคะ ทุกคน แล้วก็เนื้อหมูด้วยนะคะ แล้วก็แบบเป็นคล้ายๆบิงชูนะคะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ ทุกคนมันเป็นแบบแนวเกาหลีอะไรของเขานั่นแหละนะคะ น้องออโต้เหมือนจะหายดีแล้วนะคะ ทุกคนมากินไอศครีมนี่แหละนะคะ กลัวไข้ขึ้นอีกนะคะ ทีนี้เขาก็แบบรีบกินช่วยนะคะ เขาอยากไปเล่นบ้านบอลนะคะ ทุกคนเหมือนจะดีใจตื่นเต้นด้วยนะคะ เพราะว่านานมากๆนะคะ ไม่ได้พาน้องออโต้มาโลตัสนะคะ พามาแต่มืดแล้วนะคะ ก็ไม่ได้พาไปเล่นนะคะ อันนี้ก็คือดีใจแบบวิ่งนำหน้าตลอดเลยนะคะ ตักใส่เสื้อไอ้นี่ข้างในนะคะ แบบเป็นสายเดี่ยวข้างในเอวลอยนะคะ ทุกคนน้องออโต้เขาบอกว่าให้รูดซิปขึ้นอีกนะคะ อะไรของเขาก็ไม่รู้นะคะ อันนี้น้องออโต้เขาก็พาตักเรียกนะคะ ว่าบ้านบอลนะคะ ตักก็เรียกไม่เป็นหรอกนะคะ ก็จ่ายไปหกสิบบาทนะคะ เล่นได้สี่สิบนาทีนะคะ ตักก็ปล่อยน้องออโต้เล่นอยู่ที่นี่นะคะ ตักก็จะไปซื้อของนะคะ ซื้อเนื้อหมูปลากระป๋องมาม่าอะไรหมดแล้วนะคะ แล้วก็ข้าวสารเป็นแบบข้าวสวยนะคะ หมดทุกอย่างเลย อันนี้มันเป็นอาหารที่แบบรวดเร็วนะคะ ซื้อไปไว้เฉยๆนะคะ เผื่อวันหนึ่งทำอาหารไม่ทันจะได้แบบทำให้น้องออโต้กินเลยนะคะ ไปโรงเรียนนะคะ ซื้อของเสร็จตาก็กลับมารับเอาน้องออโต้นะคะ จะเดินกลับกันอยู่แล้ว เขาบอกว่าเขาอยากเล่นอีกนะคะ ก็เลยต้องพาเขากลับมาขับรถแบบนี้นะคะ ทุกคนเหลือสุดท้าย ยี่สิบ บาทติดกระเป๋านะคะ ไม่ค่อยถือเงินสดนะคะ ทุกคนทีนี้เดินผ่านร้านโดนัทนะคะตั๊กก็เลยจะซื้อโดนัทไปทำเค้กนะคะ ขากลับนะคะทำเค้กแบบไหนนะคะตั๊กก็เลยแบบแวะซื้อเค้กที่เซเว่นสามสิบ บาทนะคะ กลับมาบ้านนะคะ ทุกคนจะนอนกันอยู่แล้วนะคะ ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ไข้น้องออโต้ขึ้น สามสิบแปดจุดแปด องศานะคะ ก็เลยต้องพาน้องออโต้ไปโรงพยาบาลนะคะ ทุกคนกลัวมันจะดึกเหมือนวันนั้นนะคะ ไปนั่งรอหมอหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคนหมอก็ไม่เรียกสักทีนะคะ คนที่มาพร้อมกันเขาก็ไปหมดแล้วตั๊กก็เลยเดินไปถามนะคะ ชื่อน้องออโต้ตกหล่นนะคะ ทุกคนสงสารน้องออโต้มากๆเลยนะคะ นั่งหนาวจนแบบตั๊กได้นั่งกอดเขาเลยนะคะ ทีนี้หมอวัดไข้นะคะ ได้ สามสิบเก้า กว่าๆนะคะ น้องออโต้ก็เลยโดนแหย่จมูกร้องไห้เลยนะคะ เป็นครั้งแรกของเขาด้วยนะคะ ทีนี้ก็ไปหาหมอใหญ่นะคะ หมอใหญ่บอกว่าอีกสองวันถ้ายังไม่หายกลับมาอีกนะคะ เดี๋ยวมารอดูว่าน้องออโต้จะหายหรือได้กลับไปโรงพยาบาลอีกค่ะ